คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า ขอถอดขอถอนถอดหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
ขอถอด ขอถอน ถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
อันหนูท่องท่องให้คล่องเลยพี่เอา
จ้า
ขอถอด ขอถอน
เอาน้ำซอข้าวกับมานี่เลยตอนนี้แสงอรุณมาแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย ใช้ในการแก้แก้ล้างอาถรรพ์นะ ไม่พี่หลบนะ โอเคมามาอ่ะหนูมามานี่มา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 ฟังมาฟังเลยนี่นะแม่ฟังแม่ฟังพอนะ เดี๋ยวแกพรมรอบนอกนะ เดินตามเข็มนาฬิกานะตั้งแต่รอบนอกแล้วเดินวนเข้ารอบในนะ เข้าใจยัง
ค่ะ
อีหลาพรมน้ำมาลูกพรมย่าง
รอบนอกนะเดินลมให้ให้รอบนอกนะแล้วก็วนเข้ารอบในตอนพรมอ่ะแกนำโมก่อนครั้งเดียวแล้วก็เอาแค่นี้อย่างเดียวจนกว่าพรมเสร็จ
ย่าง
เสียงดังนะ
ค่ะ
อีหลาท่องนะโมสามรอบแล้วอีหลาท่องมันบทไปเรื่อยๆจนมา
ยี่สิบสี่ที่ห้ายี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสามแล้ว
จบ
ยี่สิบสามนะ
ยี่สิบสามแล้ว
เดินตามเข็มนาฬิกาแต่วนเข้าข้างในนะเดี๋ยวหมอจะต้องสวดตัวนี้อีกอันหนึ่งก็ไปสอนไอ้ไอ้ไอ้ตัวหินเมื่อวานอ่ะ
วน วนเข้าห้องในหมายความว่าเข้าทางหลังบ้าน
ข้างนอกข้างนอกวนข้างในเดินวนเข้าข้างในเดินวนเข้าข้างในอ่ะเดินเป็นวงกลมเข้าข้างในอ่ะพี่เข้าใจไหม
รอบก่อน อืมเป็นเป็นวงกลมเข้าข้างใน
นะโมทีแรกปั๊บแล้วก็สวดตัวนี้ไปเรื่อยนะโมแค่สามจบแล้วก็สวดตัวนี้ไปตลอดไปอย่าง
วงกลม
อ่ะนะโมก่อนเลยเอาเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมสามจบลูก
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอถอด ขอถอด ถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
แล้วก็พรมไปเรื่อยแล้วก็แล้วแล้วก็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 สวด
ขอถอด ขอถอน ถอดหลัก
ใช้น้ำสาวข้าวแล้ว
ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
ก็ น้องๆที่เป็นพรหมจรรย์นะครับในการทำพิธี ล้าง
ขอถอด ขอถอน ถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอน ขอถอด ถอดหลัก
เอาดีๆลูกเอาดี
ปักจอง ผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอด ขอถอน ถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอด ขอถอน ถอนหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอดขอถอน
ค่อยๆย่างก็ได้ใจเย็นๆ
ถอนหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
ถ้าเกิดว่า เขาจะทำไม่ดีอ่ะ เขาจะวนออกนอกเริ่มจากจุดเล็กวนออกข้างนอกแล้วก็ห้ามหันหลังมอง แต่ต้องทำเวลาพระอาทิตย์เราจะตกดินนะมันทุกอย่างมันมัน มันจะตรงข้าม พี่ก็จะไหมเวลาของพวกวิญญาณเนี่ยหลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย มันจะเริ่มมีพลังงานแต่จากการถอนพวกนี้ แสงรับแสงอรุณ
ขอถอดขอถอนถอดหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
อ้อมอ้อมอีกรอบนึงลูก อ้อมอ้อมเป็น
ขอถอดขอถอนถอดหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
สาวพรหมจรรย์พรหม
ธรณี
สาร องค์การธรณีสาร อ่ะผม
สวดอะไรนะ
องค์การน้ำน้ำมนต์องค์การธรณีสาร กินผมให้น้องผมให้หมดเลย อ่าภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมุติสมุหตาสมุหเสนานะเคลื่อนมงคลทุกถอนขาเคลื่อนยกเลิกหลุดหาย ด้วยพระพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิสมุติสมุตาสมุเสนานะเคลื่อนมงคลทุกถอนขาเคลื่อนยกเลิกหลุดหายด้วยพระพุทธังปฏิขามิธัมมังปฏิขามิสังฆังปฏิขามิ สมุติสมุตาสมุเสนานะเคลื่อน ปฏิขามิธัมมังปฏิขามิ ปฏิขามิ สมุติสมุตาสมุ นะเคลื่อนมงคลทุกถอนขาเคลื่อนยกเลิกหลุดหาย ไปพระพุทธ
หมอปลาครับวันนี้ก็ตามที่นัดหมายกันเมื่อวานว่าเราจะทำเอ่อพิธีล้างอาถรรพ์เล่าให้ฟังหน่อยครับตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ พิธี วันนี้บอกก่อนว่าวันนี้มันคือวันวิสาขะ ซึ่งมันเป็นวันราหูอมจันทร์ด้วยที่เรียกว่าเขาเรียกว่ากบกินเดือนใช่ไหมซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เราจะบอกแล้วว่า วันเวลามันไม่เกี่ยวหรอกนะที่ว่าจะเป็น อาถงอาถรรพ์มันไม่เกี่ยวหรอกแต่สิ่งที่มันเกี่ยวเนี่ยคือสิ่งที่เราลงมือทำวันนี้เพื่อล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัวเนี้ยที่สูญเสียลูกไปถึงสามคนซึ่งในการสูญเสียลูกเนี่ยมันก็มีเลขสิบสี่วันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เลยใช้เลือกที่จะใช้วิธีในการสวด ล้างอาถรรพ์โดยใช้สาวพรหมจรรย์ ในการถอนพระคาถาบทนั้นแต่เราอธิบายกันว่าทำไมต้องใช้น้ำซาวข้าว เนื่องจากว่าข้าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องกินน้ำซาวข้าวคือน้ำที่ล้างข้าวให้มันสะอาดก่อนที่เราจะกินเราก็ต้องใช้น้ำที่มาล้างข้าวก่อนจะกินเนี่ยในการถอนในการล้าง แต่ย้ำว่าต้องเป็นแค่น้ำซาวข้าวน้ำแรกเท่านั้นแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าพิธีกรรมในการทำวันนี้ ถ้ามันกลับเวลาเป็นตอนที่พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินเนี่ย ความหมายมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะมันเป็นการแกล้งแต่อันนี้มันคือการแก้ แก้กับแกล้งเนี่ยมันคนละอย่างแต่ไอตัวบทสวดเหมือนกันถ้าเราอ่านเปลี่ยนตำแหน่งอีกมันก็เป็นการแกล้งเหมือนกันแต่อันนี้คือการแก้นะอันนี้คือการแก้ไขนะ
อ่ะจะจุดธูปได้เตรียมธูปร้อยแปดดอกหมายถึงอะไรฮะ
ไอ้ร้อยแปดดอกก็คือฤาษีร้อยแปดตนไง เพราะว่าถามว่าทำไมต้องใช้ก็ตรงนั้นคือมันมีคนฝันว่ามันเป็นประตูที่มันมีวิญญาณนั่งอยู่สี่ตน ใช่ไหมและไปเป็นทางทิศตะวันตกแล้วก็ใช้เกี่ยวกับเป็นฤาษีร้อยแปดตนเข้ามาเกี่ยวข้องในการปกป้องรักษาคุ้มครองคนในครอบครัวนี้แทนนี่คือความหมายของธูปร้อยแปดดอก
อ่ะจากนั้นเนี่ยน้ำซาวข้าวส่วนหนึ่งแบ่งอีกครึ่งหนึ่งให้สาวพรหมจรรย์อีกครึ่งหนึ่งหมอปลาทำเอาไปทำอะไรฮะ
อีกส่วนหนึ่งอ่ะผมใช้ทำน้ำมนต์องค์การธรณีสารเพื่อสวดถอน หินก้อนเมื่อวานที่อยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้แต่ใช้ คาถาองค์การธรณีสารทำพรมล้างอาถรรพ์อีกตัวหนึ่งครับ
อืมก็คือขั้นตอนก็คือให้น้องเนี่ยเดินพรมรอบบ้านในบ้านทุกซอกทุกมุม
ใช่คือลักษณะการพรมนะฮะการล้างอาถรรพ์นะเราต้องพรมตามเข็มนาฬิกานะฮะเดินวนกลับไปข้างในนะครับเป็นก้นหอย แต่ ถ้า
จากข้างนอกไปข้างในเหรอ
ใช่เริ่มจากด้านนอกเข้าสู่ด้านใน แต่ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ทุกอย่างมาจากตรงข้าม
อ่ะพอน้องพรมเสร็จทุกซอกทุกมุมหมอปลาก็เอาน้ำมนต์เนี่ยมาพรมรอบบ้านอีกรอบหนึ่ง
ถอน ถอนที่ว่าหินเมื่อวานที่เราเอาไปทำพิธีทุบทิ้งอะครับ
ทุบ ก็มีการเทลงไปในหลุมด้วย
ใช่ส่วนที่เหลือ
วันนี้เรียบร้อยไหมครับทำ
เรียบร้อยแต่บอกกันว่าตอนผมเหนื่อยมากไม่มัน
คือมันยังเหมือนรู้สึก
มันเหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนทำอะไรนี่เหนื่อย
คือมันยังรับรู้สึกถึงอะไรไม่ดีไม่ดีอยู่ใช่ไหมฮะ
เหงื่อแตก ใช่ แต่ต่อจากนี้ไปครอบครัวนี้ก็คือปกติแล้ว
อืม
นะแต่ผมอธิบายว่า ในการที่เราจะทำพิธีกรรมต่างๆมันไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
อืม
ไม่มีเรื่องการเซ่นไหว้เนื้อสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
การที่มีเนื้อสัตว์หัวหมูเป็ดไก่เอามาเซ่นไหว้ในการทำพิธีกรรมอ่ะ นั่นมันไม่ใช่พิธีกรรมที่มันเป็นมงคลนะ
อืม
นั่นมันคือพิธีกรรมเซ่นไหว้ สัตว์นะ
อืม
ซึ่ง มันไม่มงคลนะฮะหลายคนเชื่อว่าการทำพิธีกรรมบางอย่างอ่ะมีหัวหมูมีเป็ดมีไก่เอามาเซ่นไหว้
อืม อืม
นั่นคือพิธีกรรมเอาชีวิตสัตว์ไปเซ่น สิ่งพวกนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ
อืม
อืม แต่นี้มีคำ พอทำเรียบร้อยแล้วมีคำแนะนำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ไหมครับ?
ก็ต่อจากนี้ไปถ้าอยากมีลูกก็ขยันทำลูกนะ แค่นั้นแหละจะได้มีลูกใหม่อีก <laughs> แค่นี้แหละ
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดีหมอปลาเราเคยเจอลักษณะแบบนี้และเคยทำพิธีลักษณะนี้ไหม
ใช่ไม่มี เออเคยเจอนะเคยเจอแต่ก่อนหน้านี้ที่มีเด็กตายสี่คนอ่ะมันพิธีกรรมคนละอย่าง อันนั้นเราซื้อลูกมาเป็นลูกเราแทนแต่อันเนี้ย เอ่อไม่ได้ซื้อเนื่องจากว่าตัวของน้องเนี่ยเคยทำพิธีเขาเรียกว่าความเชื่อขายให้กับ พระไปแล้วไง เราจะไม่ซื้อซ้อนไง
หมายถึงน้องเนตร
ใช่แต่ไอ้เคสนั้นอ่ะของเขาบ้านอ่ะไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ในที่ป่าช้าเก่า นะแต่นี่มันเป็นที่ป่าช้า ซึ่งก็มียายกาลากาตากาลีเป็นที่ปกป้องรักษาก่อนที่เราจะมาที่ว่าผมฝันนั่นนะครับ
ก็คือเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรทีนี้พ่อกับแม่ก็ต้องขยันทำมาหากินเหมือนเดิม ถ้าอยากมีลูกก็ขยันทำลูกนิดนึง
ก็อยากให้สบายใจเนาะ
ใช่ นะแต่ว่า ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรถ้าใครก็ทักนู่นนี่นั่นนะนะไม่ต้องกังวลแล้วแหละ แต่บ้านมันอยู่ตรงทางสามแพร่งก็เอากระจกมาติด สะท้อนไปตรงทางแพร่งนิดหนึ่งนะเพราะบ้านแม่อยู่ตรงทางสี่แยกพอดี
ติดตรงไหนคะ
ตรงบ้านสะท้อนไปตรงทางแยกครับ แค่นั้นนะครับ